สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันในช่องขอบคุณชีวิตนะคะ ก็วันนี้มาสู่ วันปกติวันจันทร์นะคะ <laughs> วันแห่งการทำงาน แต่ไม่ว่าจะเป็นวันไหนนะคะ ก็ขอให้เรามีความหวังและกำลังใจนะคะ ในการใช้ชีวิตเนาะแล้วก็ขับเคลื่อนชีวิตค่ะด้วยความสุขความเบิกบานใจ <laughs> อันนี้สำคัญค่ะ เพราะว่า ตัวนุชเองเนาะเราก็เคยเป็นคนที่เบื่อเนาะเบื่อกับการวนลูปเนาะอยู่กับการใช้ชีวิตแบบนี้ที่มันไม่เป็นอิสระเนาะ แต่สิ่งที่อาจารย์เขียนเนาะดีมากๆนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนค่ะทุกคน <laughs> เราก็สามารถที่จะเป็นแสงสว่างณที่นั่นได้ค่ะ แค่เราปรับจิตปรับใจเนาะเพราะว่าบางครั้งอะค่ะ มันก็เป็นบททดสอบอย่างหนึ่งเนาะมันก็เป็นบททดสอบอย่างหนึ่งที่กำลังให้เราได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะกำลังมาสอนอะไรเราเนาะ เราก็ได้เรียนรู้ค่ะว่าเฮ้ยมันมีหลาย ๆ อย่างมากเลยที่ปรับเรื่องนิสัยของเราอะไรเงี้ยในความไม่ดีในหลายอย่างในตัวเราเนาะที่มันมีที่มันเกิดขึ้นค่ะทุกคนเนาะในสิ่งที่นุชเห็นตัวเองค่ะ แล้วนุชก็ค่อยปรับมาเรื่อยๆปรับมาเรื่อยๆเนาะจากไม่มีความสุขเนาะก็กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ก็เลยมองว่า <laughs> ทุกอย่างเนาะมันจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนจากโลกภายในเนาะ เปลี่ยนจากใจข้างในของเราค่ะที่มันเป็นสุขมองทุกอย่างอย่างเข้าใจมองว่าสิ่งนั้นน่ะกำลังมาสอนอะไรเราเนาะกำลังมาให้ประโยชน์อะไรกับเราเนาะในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือก้าวข้ามบางสิ่งบางอย่างเนาะในสิ่งที่เราเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วคราวนี้ค่ะทุกคน <coughs> นุชจะมาแบ่งปันต่อนะคะเมื่อวานค่ะทุกคนเนาะ หลังจากที่นุชอะค่ะ เมื่อวานเนาะเป็นวันที่นุชกลับจากการเที่ยวเนาะแล้วก่อนกลับอะค่ะผู้ใหญ่ใจดีก็พาไปแวะที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง <laughs> ซึ่งมันเป็นคาเฟ่ที่แบบโหดีต่อใจมากมันเป็นคาเฟ่ที่ ด้านนอกเนาะเป็นเหมือนสวนเหมือนเราเข้าไปอยู่ในสวนเลยอะแบบดีมากๆเป็นสวนแบบย่อมๆเลยอะทุกคนแล้วมันดีต่อใจมากแล้วชื่ออะไร อ้อมกอด <laughs> ชื่อคาเฟ่อ้อมกอดค่ะทุกคนเนาะนุชก็รู้สึกว่าคือตอนนี้ต้องบอกเลยค่ะว่า เมื่อกี้ที่นุชพูดกับทุกคนว่าเราต้องมีความหวังและกำลังใจเนาะ แล้วก็นุชเองเนาะนุชก็มีความหวังว่าเฮ้ยนุชอยากจะมีชีวิตที่เป็นอิสระเนาะเพราะฉะนั้นน่ะนุชก็เริ่มเขียนแล้วก็เสกสร้างชีวิตตัวเองเนาะในแบบที่เราต้องการเนาะเราต้องการความเป็นอิสระอะไรเงี้ย แล้วคราวนี้เราก็จะเขียนเราก็จะมีเขียนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนาะเหมือนกันได้รับการสนับสนุนหรือการ support จากจักรวาลเหมือนอยู่ในอ้อมกอดแห่งจักรวาล <laughs> เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อวานที่เราได้ไปคาเฟ่รู้สึกว่า มันดีมากมันอบอุ่นมาก มันดีต่อใจเรามากเพราะเราเป็นคนที่ชอบธรรมชาติอะแล้วเราได้มีโอกาสไปอยู่ในที่แบบนั้นอะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเหมือนแบบทุกสายสัญญาณอะคือตั้งแต่ที่เราไปอะไรอย่างเงี้ยจนวันที่เรากลับอะเราก็ยังอยู่ในอ้อมกอดของจักรวาลเหมือนกันได้รับการ support ตลอดเวลาอันเนี้ยคือสิ่งที่มันดีต่อใจ เสร็จยังไม่พอตอนขากลับเนาะ ปกติเลิกเป็นสายมูนานแล้วนะทุกคน <laughs> เลิกเป็นสายมูนานมากที่จะแบบไปไหว้ขอพรที่นู่นที่นี่ที่นั่นอุ้ยน้ำลายกระเด็น <laughs> ที่นู่นที่นี่ที่นั่นน่ะทุกคน แต่เมื่อวานใช่ไหมคะตอนขาไปอ่ะก่อนที่จะไปคาเฟ่ต้องผ่านตรงจุดนั้นเนาะแล้วก็ปกติลูกสาวนุชอะเป็นคนที่ก็เฉยๆนะแต่พอผ่านวัดนั้นใช่ป่ะเขาก็กับพ่อเขาเนาะก็มาดูประวัติกันว่าที่นี่มีความเป็นมาเป็นไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความเก่าแก่มากเนาะตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วก็มีโบสถ์ด้วยมีโบสถ์เก่าใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้ค่ะขากลับเราก็เลยตั้งใจว่าเราจะแวะกันทุกคนแล้วมันก็ทำให้นุชได้มีโอกาสเข้าไปในโบสถ์นั้นน่ะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ปะ แค่นุชนั่งหลับตาแป๊บเดียวอ่ะพลังลงมาเลยอ่ะ นุชก็เลยว่าโอ้โหเหมือนให้เรามาได้มาชาร์จพลังงานอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งที่ขอพรเนาะตั้งแต่พอเราเรียนรู้อะค่ะเราส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ขอพรเนาะไม่ได้ขอพรเพื่อตัวเองอะส่วนใหญ่ก็ขอพรให้มวลรวมหรือคนอื่นมากกว่าเนาะทุกคนก็ขอพรให้ประเทศไทยโลกใบนี้เนาะ ประสบแต่ความสันติสุขเนาะแล้วก็ผู้คนมีแต่ความสุขความเบิกบานใจเนาะประมาณนี้ แล้วนุชก็ไปดูประวัติใช่ไหมคะว่าเฮ้ยโบสถ์เนี่ยเป็นโบสถ์ที่เป็นโบสถ์เขาเรียกว่าอะไรโบสถ์มหาอุด <laughs> ที่เป็นแบบว่าทางเข้าทางเดียวกันด้วยเนาะ ความประวัติความเป็นมาเขาบอกว่าเฮ้ยโบสถ์เนี้ยจะช่วยใน เรื่องของการแบบคนเขามาอะไรนะ ล้างขอกรรมหรืออะไรสักอย่างหรือมาขอพรอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนเราก็ไม่รู้แต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็คงไม่บังเอิญหรอกเนาะที่ให้เราได้มาเหมือนให้เราได้ล้างพลังงานเก่าๆหรือชาร์จพลังงานใหม่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเสร็จอะไรทุกวันทุกคนพอหนูจะขึ้นรถใช่ปะสายตาก็เลือกไปเห็นนาฬิกา 12:12 เห็นป่ะทุกคนทุกอย่างเหมือนเรารู้สึกว่ามันได้รับการ confirm หมดอะรู้สึกว่ามันอบอุ่นใจแล้วก็มั่นใจเห็นป่ะเหมือนทุกที่ที่เราไปทุกสิ่งทุกอย่างเราได้รับการ support เหมือนอยู่ในอ้อมกอดแห่งจักรวาล <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะทุกคนมันขึ้นอยู่กับการที่เราเชื่อแล้วเราก็ให้ความหมายเนาะแต่อันเนี้ยคือเป็นการให้ความหมายแล้วก็ความเชื่อที่มันส่งเสริมตัวเราอะทุกคนทำไปเถอะ <laughs> เสร็จตอนขากลับเนาะเราก็เลยคิดถึงเตี่ยเนาะเราก็เลยเนาะแวะไป พาเตี่ยไปกินข้าวเนาะอันนี้ก็สำคัญค่ะทุกคนเนาะสำคัญมากๆค่ะก็คือพ่อแม่เรานะ <laughs> พ่อแม่เราต้องบอกว่าเขาก็อายุมากขึ้นมากขึ้นเนาะแล้วก็จะเกิดความเหงา สิ่งที่เห็นเลยพอเขาได้ยินเสียงอะทุกคนได้ยินเสียงกริ๊งแบบ ที่แบบ แล้วพูดว่าชวนไปกินข้าวอ่ะเราเห็นถึงแบบน้ำเสียงที่ดีใจอะไรอย่างเงี้ย ที่มีเหมือนลูกหลานอะไรเงี้ยคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นการจบทริปที่ดีมากๆค่ะ ก็สร้างความสุขใจปิติใจอิ่มเอิบใจให้กับเราเนาะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอะไร <laughs> อยู่ที่ตัวเราค่ะเนาะในการที่จะ สรรสร้างค่ะให้มันเกิดขึ้น ประมาณนี้ค่ะทุกคนเนาะก็สำหรับวันนี้นะมาสรุปนะคะทุกคน ก็นุชอยากให้ทุกคนนะคะมีความหวัง และกำลังใจในการใช้ชีวิตค่ะทุกคนนุชก็มีความหวังและกำลังใจในการใช้ชีวิตทุกวันแล้วก็ อยากมีชีวิตแบบไหนค่ะ <laughs> เริ่มเสกสร้างตัวเองขึ้นมาแล้วก็สิ่งสำคัญนะคะทุกคนที่จะทำให้ ชีวิตใหม่ <laughs> ที่เราจะเสกสร้างขึ้นมาเนาะ เกิดขึ้นก็คือการที่เราจะต้องรักษาระดับพลังงานของเราค่ะให้อยู่ในคลื่นของความสุขความเบิกบานใจ เพราะว่าทุกครั้งที่เราสุขและก็เบิกบานใจอะค่ะมันจะมีแรงบันดาลใจจะมีความคิดสร้างสรรค์หรือมีพลังใจในการจะไปทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นค่ะทุกคนเนาะก็สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตค่ะ แล้วก็มีความสุขกับการเสกสร้างชีวิตใหม่ของตัวเองค่ะสวัสดีค่ะ